เอาละครับ สวัสดีครับคนดูทุกท่าน ทริปนี้นะครับ มาคนเดียวอีกแล้ว ก็คือมา <coughs> จะมา รีวิวน้ำตก ที่ไม่ลับอีกที่หนึ่งของชุมพรก็คือ น้ำตก คลองเผา ป้ายอยู่เมื่อกี้ครับ หรือว่า
ไปต่ออีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
โอเค หรือว่าน้ำตกทับช้างครับ เปิดคลิปมาด้วยสายฝนอันชุ่มฉ่ำ ของ ป่าเขาเมืองชุมพร เป็น น้ำตก ใหญ่อีกที่หนึ่งครับของชุมพร ซึ่งผมก็ ไม่เคยมาเหมือนกัน ก็เลยจะมาดูพร้อมๆกับทุกคน ส่วนทางเข้า ผมจะรีวิวให้ทราบดังนี้ก็คือ จะเป็นทางปูนประมาณนี้ประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโล แล้วก็จะเป็นทางดินอีก ประมาณ ห้า กิโล รถเก๋งรถยนต์มาได้ครับ แต่ว่าต้องดูสภาพด้วยว่าหลังฝนตกนี่เป็นยังไง ทางดินเริ่มกันที่ตรงนี้ครับ ไม่รู้อีกไกลแค่ไหน แต่ว่า จี พี เอส มันบอกว่าใกล้จะถึง ทางลงน้ำตกแล้ว ดินแข็งครับ น่าจะไปได้อย่างสบาย แต่ก็ระวังหน่อยนึง เพราะรู้สึกว่าทางอ้าวถึงแล้วเหรอ แค่นี้เอง โอ้ ขอแก้นะครับ ก็คือทางดินประมาณ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ขับเข้ามาหนึ่งนาทีเอง โอ้ยหลุม เออแบบแบบ มาได้สะดวกมากครับ ผมดูใน Google Map มันโอ้ทางทางดินมันยาวมาก ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันอัปเดตตั้งแต่เมื่อไหร่ โอเคครับ นี่คือทางลงของน้ำตกทับช้าง อุทยานแห่งชาติน้ำตกเหงา โอเคครับ บรรยากาศมีฝนพรำเล็กน้อยครับ มีเสียง ฟ้าร้องนิดนึง บรรยากาศดีมาก ได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ไกลๆ โอ้โห นี่ลงไปลึกนะเนี่ย โอเค เตรียมตัวก่อนสัก ก็สวัสดีครับ ที่นี่คือ น้ำตก คลองเพลานะครับ หรือว่า น้ำตกทับช้าง คือผมอยากมาที่นี่นานแล้วแต่ว่า เพิ่งจะมีโอกาสก็วันนี้แหละ แล้วก็ โอกาสดี ขึ้นไปอีกก็คือฝนตกครับโอ้โหบรรยากาศดีมาก เฮ้ย นี่คือเขามี เขามีกี่ชั้นเนี่ย เนี่ยสิ มีถึงสี่ชั้นด้วยกันครับ และนี่คือทางเข้า โอ้ย ทางลงค่อนข้างชันนะครับ ลื่นด้วยหรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจ โอเคครับทางเข้า ทางเดิน ค่อนข้างชันเลยครับแต่ว่า เออแข็งแรงเป็นทางปูนแข็งแรงดี อาจจะลื่นนิดนึงเมื่อฝนตก อุ้ย ตรงนู้นมีห้องน้ำ โอ้ยน้ำเขียวใสมาก โอ้โห อุ้ยทางข้ามมาเนี่ย หินค่อนข้างลื่นนะครับ โอ้ย จะพาเราเดินไปไหนเอ่ย โอ้โห ตรง บริเวณนี้น่าจะเป็น เหนือน้ำตกนะครับ ระวังลื่น โอเคครับ ชึบชึบ มีคนเป่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า เมื่อกี้ตอนเข้ามามีรถออกไปคันหนึ่ง ระวังวังเวลา ทางเดินนะครับ โอเค โอ้โหยังลงไม่จบนะฮะ ยังมีทางเดินอีก โอเค แต่ ตรงนี้ที่น้ำตกสวยแน่นอนครับ ค่อยๆเดินนะครับ ระวังลื่นนะครับ ค่อนข้างอันตราย ลงไปไกลแล้วเนี่ย โอเคนิดเดียว ไม่อยากนึกสภาพตอนขึ้นเลย จะขนาดไหนกันเชียว ทางเดินเป็นเหล็กครับค่อนข้างจะแข็งแรง เอ่อขั้นบันไดค่อนข้างถี่และแคบ ระมัดระวังด้วยนะครับ ชู สวยมาก เออโอ้โห มาถึงแล้วครับน้ำตกทับช้าง ที่หลังสวนจังหวัดชุมพร ผมว่าผมมาแค่ชั้นนี้พอ ถ้าเดินไปอีกผมกลัวว่าจะจะลึกไปกว่านี้แล้ว มาคนเดียวด้วย โหแต่ ข้างหน้าน้ำตกนี่ ลมเย็นมาก โอ้ยนี่คือทางที่ผมขึ้นมาเอ้ยที่ผมลงมานะ จากนี่ ตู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  ตูม ไปจนถึงเหนือน้ำตก เออ ผมว่าผม เอาแค่นี้พอ แต่ว่าสวยจริงๆครับ สำหรับคนที่มากันแล้วนะครับ ขยะอันไหนเอามา ช่วยเอากลับไปด้วย เพื่อ รักษาไว้ ซึ่งธรรมชาติ เอาละครับนี่ก็คือตัวอย่างสั้นๆของน้ำตกคลองเครา ที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร ก็ มาเที่ยวกันได้นะครับตอนนี้ก็คือน้ำตกช่วงนี้คือสวยมาก มันเป็นเข้าช่วงฤดูฝนแล้วและนี่ก็คือเพียงแค่ชั้นแรกนะครับจากสี่ชั้นซึ่งผมเข้าไปอีกไม่ได้แล้วเพราะว่ามันค่อนข้างจะลึกแล้วแล้วก็มาคนเดียวด้วย นะครับก็ ขอฝาก ไว้ละกันสำหรับช่อง YouTube พุงใหญ่ไรเดอร์เจ็ดเจ็ดเก้า ช่องสำหรับท่องเที่ยวและมอเตอร์ไซค์ ครับก็ขอบคุณมากครับที่ตามมาดูจนถึงตอนนี้